สวัสดีเพื่อนชาวรูนมิดการ์ดใน Ragnarok Origin ทุกคนครับ ในช่วงของการวิเคราะห์ชุดกาชาเข้าใหม่วันนี้ ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเซต Rhyme of Violet ที่มีดีไซน์คล้ายชุดฮันบกของเกาหลี แต่ในส่วนของความสามารถนั้นจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ ในคลิปนี้เลยครับ เติมแบบใครก็คงจะไม่สะดวกใจเท่าซื้อบัตรไปเติมเอง ผม MARK BREAKER ขอแนะนำให้รู้จักร้าน ซี จี ซี Thailand บริการขายบัตรเติมเกม ไม่ว่าจะเป็น Razer Gold Unipin และอื่นๆอีกมากมาย ยิ่งซื้อไปสต็อกเยอะยิ่งได้ราคาดี ลูกค้าประจำลดเพิ่มได้อีก ทำรายการผ่านระบบอัตโนมัติด้วยตัวเองง่ายๆ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และไม่ต้องกลัวว่าจะทำไม่เป็น เพราะว่ามีแอดมินคอย support สำหรับพ่อค้าแม่ค้าร้านเติมเกม หรือผู้เล่นที่ต้องการเติมแพ็คใหญ่เป็นจำนวนมาก ต้องที่ร้าน ซี จี ซี Thailand เท่านั้น สนใจใช้บริการหรือดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage ซี จี ซี Thailand หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี จี ซี ไทยแลนด์ ดอท คอม โดยสำหรับกาชาแฟชั่นเซ็ต Rhyme of Violet นี้นะครับจะประกอบไปด้วยแฟชั่น สี่ ชิ้นด้วยกันครับ นั่นก็คือส่วนหมวก ส่วนชุด ส่วนหลัง แล้วก็ส่วนปาก แต่ว่าจะไม่มีในส่วนหน้านะครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาทำความรู้จักในแต่ละส่วนให้มากยิ่งขึ้น ด้วยการมาดูในส่วนของหมวกกันก่อนเลย โดยสำหรับหมวกของเซตนี้นะครับจะมีชื่อว่า Black Cat ซึ่งออปชันนั้นก็จะมีช่วยเพิ่ม P-Def นะครับเป็นจำนวน สิบหก หน่วย เพิ่ม เอส ที อาร์ Int แล้วก็ Dex อย่างละ สอง หน่วย ช่วยเพิ่ม P Damage แล้วก็ M Damage อย่างละ สามเปอร์เซ็นต์ ช่วยเพิ่ม Healing Receive นะครับ หรือว่าการฟื้นฟูพลังชีวิตที่เราจะได้รับเนี่ยดีขึ้นเป็นจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายเลยนะครับก็คือได้รับความเสียหายจากมอนสเตอร์ประเภท Demi Human ซึ่งก็รวมไปถึงผู้เล่นด้วยกันด้วยนะครับลงเป็นจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งออปชันแบบนี้นะครับเราก็คงจะเคยเห็นผ่านหน้าผ่านตากันมาบ้างแล้วนะครับกับ Bunny Hat มี status ที่คล้ายคลึงกันมากๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเพิ่มพลังป้องกันกายภาพนะครับเพิ่มค่า เอส ที อาร์ Int Dex ที่เท่ากัน เพิ่ม P Damage แล้วก็ M Damage เท่ากัน แต่ส่วนที่แตกต่างกันเนี่ยก็คือ สอง บรรทัดสุดท้ายครับ Bunny Hat เนี่ยอาจจะช่วยทำให้เราสามารถสร้างความเสียหายได้ดีกว่า แล้วก็มีความสามารถในการ Crowd Control อย่างการทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะตาบอดได้ แต่สำหรับ Black Cat นั้นก็อาจจะเป็นหมวกที่เหมาะกับการเอาไปใช้ในการ พี วี พี หรือว่าสู้กับผู้เล่นด้วยกันนะครับ เพราะมีความสามารถในการลด damage ที่ได้รับอีกทั้งนะครับการที่เราเนี่ยได้ Healing Receive ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น ก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะยืนสู้ได้ในระยะเวลาที่นานกว่า หากเทียบกับ Bunny Hat ดังนั้นแล้วนะครับสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะใช้หมวกไหนดี ให้คิดเป็นแบบนี้ครับ ถ้าอยากจะเน้น damage ใส่ Bunny Hat ต่อเหมือนเดิมก็ได้ แต่ถ้าอยากยืนรับ damage ได้ดีมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในโหมด พี วี พี Black Cat เนี่ยก็ดูเป็นหมวกที่น่าสนใจครับ มาต่อกันที่แฟชั่นชิ้นที่ สอง ครับ นั่นก็คือ Breeze of Pie โดยสำหรับออปชันนะครับ ก็จะมีช่วยเพิ่ม P-Def เป็นจำนวน สิบหก หน่วย ช่วยเพิ่ม เอส ที อาร์ Int แล้วก็ Dex อย่างละ สาม หน่วย ช่วยลด Global Cooldown ลงเป็นจำนวน สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ช่วยเพิ่มความเร็วในการโจมตีเป็นจำนวน สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ส่วนตัวนะครับผมรู้สึกว่าแฟชั่นชิ้นนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเหมาะกับสายอาชีพที่เน้นใช้สกิลในการโจมตี แต่สกิลเหล่านั้นเนี่ยก็จะมีความสามารถเพิ่มเติมนั่นก็คือยิ่งมีความเร็วในการโจมตีมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งช่วยลด cooldown ของสกิลนั้นเนี่ยได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่น Card Termination ของ Master Smith หรือว่า Holy Cross ของ Paladin เป็นต้น ทีนี้นะครับเราลองหยิบเอาแฟชั่นที่มีความสามารถใกล้เคียงกันมาลองเปรียบเทียบกันดูบ้างนะครับ นั่นก็คือ Chocolate Chip Cookie ที่มีความสามารถในการลด Global Cooldown เหมือนกัน แต่ว่าก็จะลดได้มากกว่าอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งก็ยังสามารถที่จะสร้างความเสียหายให้กับมอนสเตอร์ธาตุลม แล้วก็ธาตุดินได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่ก็เป็นแฟชั่นที่มีลักษณะการใช้งานที่ค่อนข้างเฉพาะทางนะครับ ส่วนแฟชั่นอีกหนึ่งชิ้นนะครับก็จะมีstatus ที่ดีกว่าขึ้นมาหน่อย นั่นก็คือ Star Sparkler โดยสำหรับออปชันนะครับก็คือจะสามารถลด global cooldown เนี่ยอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า Star Sparkler เนี่ยก็อาจจะมีความสามารถที่โดดเด่นกว่าในเรื่องของการเอาไปใช้สู้กับผู้เล่นด้วยกัน แต่สุดท้ายแล้วนะครับหากใครที่ไม่ได้สนใจในเรื่องของ global cooldown มากนะครับ แล้วก็อยากจะได้ประดับส่วนปากสักชิ้นหนึ่งที่มีความสามารถในการ boost damage และใช้งานเป็นวงกว้างได้ดีกว่าเมียวเมียวไปเนี่ยก็จะยังคงเป็น choice ที่ดีที่สุดในช่วงนี้อยู่ครับ แล้วก็มาถึงแฟชั่นที่เป็นไฮไลท์ของเราในวันนี้นะครับ นั่นก็คือ Rhyme of Violet นั่นเอง โดยสำหรับออปชันนะครับ ก็จะช่วยเพิ่ม พี เอ ที เค แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค อย่างละ สามเปอร์เซ็นต์ ช่วยเพิ่มในส่วนของการโจมตีแบบไม่สนเกราะกายภาพ แล้วก็เกราะเวทเป็นจำนวนอย่างละ สองเปอร์เซ็นต์ ช่วยเพิ่ม All Attribute นะครับเป็นจำนวนอย่างละ สอง หน่วย และที่สำคัญเลยนะครับก็คือเมื่อทำการโจมตีเนี่ยจะมีโอกาส สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับ ที่การสร้างความเสียหายครั้งถัดไปจะรุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นเป็นจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องนาน สาม วินาที แต่เอฟเฟกต์นี้เนี่ยก็จะมี cooldown อยู่ที่ สิบสอง วินาทีด้วยกันนะครับ ทีนี้เราลองมาเปรียบเทียบกับชุดที่มีความสามารถในการเพิ่ม พี เอ ที เค แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค เหมือนกันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ชุดแรกนั่นก็คือ Gift of Moon Rabbit ครับ โดยสำหรับชุดนี้นะครับ ถึงแม้ว่าดูแบบภาพรวมเนี่ยจะดูมีstatus ที่ดีกว่าหน่อยนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการเอาไปใช้ล่าบอสเนี่ยก็จะได้เปรียบกว่าค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยทีเดียว แต่ก็ค่อนข้างที่จะเฉพาะทางพอสมควรนะครับ เพราะนอกเหนือจากเรื่องของการเอาไปใช้ล่าบอสแล้ว ก็ไม่ค่อยมีลักษณะการใช้งานที่น่าสนใจเป็นวงกว้างได้ดีเท่า Rhyme of Violet สักเท่าไหร่ ส่วนชุดต่อมาอย่าง Castle Phantom นะครับที่มีความสามารถในการเพิ่ม พี เอ ที เค แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค ที่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน แต่ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับเราจะเห็นได้ว่าทั้งสองชุดนี้เนี่ยมีลักษณะการใช้งานที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยครับ โดย Castle Phantom เนี่ยก็จะเน้นไปที่เรื่องของการยืนรับ damage ได้ดีกว่า แต่ว่า Rhyme of Violet เนี่ยก็จะเน้นหนักไปที่เรื่องของการทำ damage ดังนั้นนะครับทั้งสองชุดนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มีชุดไหนที่ดีกว่ากัน เพราะสุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้เล่นเนี่ยจะเน้นไปที่เรื่องของการใช้งานด้านใดเป็นพิเศษนั่นเองครับ และสำหรับชุดสุดท้ายที่จะนำมาเปรียบเทียบนะครับ เป็นชุดของตู้กาชาก่อนหน้านะครับ นั่นก็คือ Marine Uniform นั่นเอง โดยสำหรับชุดนี้นะครับ ก็จะมี status ที่คล้ายๆกันครับ นั่นก็คือช่วยเพิ่ม พี เอ ที เค แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค อีกทั้งนะครับ ก็ยังมีความสามารถในการเพิ่ม damage skill ธาตุน้ำ และมีโอกาสที่จะปล่อย Water Ball นะครับ ไปทำการโจมตีศัตรู ซึ่งเอาจริงๆนะครับ ชุดนี้เนี่ยเป็นชุดที่ดีมากๆเลย เพียงแต่ว่าไม่สามารถที่จะใช้งานได้ทุกสายอาชีพ หลักๆเนี่ยก็จะต้องเป็นสายที่มีความเร็วในการโจมตีที่ค่อนข้างเยอะ หรือไม่นะครับ ก็อาจจะเป็นสายที่มี skill ธาตุน้ำเอาไว้โจมตีศัตรู นั่นก็คือ High Wizard แล้วก็อาชีพที่จะอัปเดตเพิ่มเข้ามาในอนาคต นั่นก็คือ Scholar นั่นเอง จึงทำให้โดยภาพรวมแล้วนะครับ ถึงแม้จะมี option ที่ดี แต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะใช้งานได้ทุกคนนั่นเอง ซึ่งหากเอามาเปรียบเทียบกับ Rhyme of Violet แล้วนะครับ ลักษณะการใช้งานเนี่ยจะกว้างกว่า สามารถที่จะหยิบไปใช้งานได้ทุกสายทุกอาชีพนะครับ และที่สำคัญเลยก็คือ หากใครที่มีความสามารถในการสร้างความเสียหายแบบไม่สนเกราะที่ไม่เยอะมากเนี่ย การที่จะหยิบชุดนี้ไปช่วยปิดจุดอ่อนในส่วนนี้ของเราเนี่ย ก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีครับ แล้วก็มาถึงแฟชั่นชิ้นสุดท้ายนะครับ เป็นแฟชั่นส่วนหลังที่มีชื่อว่า Atrial Dream โดยสำหรับ option นะครับ ก็จะช่วยเพิ่ม P-Def เป็นจำนวน สิบหก หน่วย M-Def เป็นจำนวน สิบ หน่วย ช่วยเพิ่มน้ำหนักกระเป๋าให้กับเรานะครับ เป็นจำนวน ห้าร้อย หน่วย ได้รับความเสียหายจาก monster ขนาดกลาง ซึ่งก็รวมไปถึงผู้เล่นด้วยกันนะครับ เป็นจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำให้เรานะครับ สามารถที่จะสร้างความเสียหายกับ monster ขนาดกลาง ซึ่งก็รวมไปถึงผู้เล่นด้วยกันอีกนะครับ เป็นจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน สุดท้ายนะครับ ช่วยลดโอกาสในการที่จะติดสถานะผิดปกติต่างๆลงเป็นจำนวนอย่างละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งโดยภาพรวมแล้วนะครับ ปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีแฟชั่นส่วนหลังชิ้นไหนที่มีลักษณะการใช้งานใกล้เคียงกับแฟชั่นชิ้นนี้ ดังนั้นนะครับ หากใครที่อยากจะเน้นในเรื่องของการสร้างความเสียหายให้กับ monster ขนาดกลาง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเอาไปใช้ในการฟาร์ม หรือว่าเอาไปใช้ล่าบอสในช่วงแรก ซึ่งก็จะมีบางตัวนะครับที่เป็นขนาดกลาง หรือว่าเอาไปใช้สู้กับผู้เล่นด้วยกันเนี่ย ส่วนหลังชิ้นนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจ แต่ถามว่าดีที่สุดในปัจจุบันไหม ส่วนตัวผมว่าก็ยังไม่ขนาดนั้นครับ สรุปนะครับสำหรับกาชาแฟชั่นเซต Rhyme of Violet นี้ ส่วนตัวผมค่อนข้างชอบส่วนหมวกแล้วก็ส่วนชุดครับ ส่วนหมวกเนี่ยถ้าผมไม่มี Bunny Hat ผมก็อาจจะเอาหมวกชิ้นนี้เนี่ยไปใช้งาน แต่ถ้าหากว่ามี Bunny Hat อยู่แล้วก็อาจจะลำบากใจหน่อยนะครับว่าสุดท้ายแล้วจะเลือกใช้ชิ้นไหน และในส่วนของชุดเองนะครับด้วยความที่ผมเล่น High Wizard ถ้าจะเน้นในเรื่องของการสร้างความเสียหายธาตุน้ำแน่นอนล่ะครับว่า Marine Uniform เนี่ยก็จะยังคงตอบโจทย์อยู่ แต่ถ้าจะใช้ skill ธาตุอื่นๆนะครับนอกเหนือจากธาตุน้ำเนี่ยผมว่าชุดนี้เนี่ยใช้ได้เลยทีเดียวละครับ และนี่นะครับก็เป็นทั้งหมดของการวิเคราะห์ชุดกาชาเข้าใหม่อย่างเซต Rhyme of Violet ซึ่งหากใครนะครับมีอะไรอยากจะเพิ่มเติมหรือว่าสงสัยในส่วนไหนก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลย และสำหรับวันนี้ครับผม Mark Breaker Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ